หอยลาวเรามากินกันดูจะแซ่บ อันไหนจะแซ่บกว่ากันหอยหอยนี่หอยไทยกับหอยลาวนี่ <laughs> สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันมานอกพี่น้อง เพิ่งฟื้นเนาะตอนแรกหลังจากเมื่อคืนนี่ไป ปาร์ตี้ เล็กๆน้อยๆเนาะ
บ่เล่น
ห่อเซลไปกับทีมงาน บ่าวสุก อากอยแบกคือ
อ๋อ
หรือบิ๊กใหญ่นั่นเองเนาะกับบ่าวดีมกับบ่าว ตุ๋ย พากันไปจวดมา หลักๆเข้ามื้อนี้ขอบคุณของฝาก บ่าวสุกเนาะ เบียร์ลาว อันนี้ทายใหม่ได้นี่
แบบ
ขอบขอบคุณน้องสุกเนาะได้ยาสูบมาฝากนะส่งนำ
เดี๋ยวลาวก็แซ่บครับ สุดยอด
แล้วสุก สุกกลับเร็วโพดเนาะนะส่งเนาะ
แม่นบ่โอ้ยถ้ากินต้มปลาไหลยังไข่
ไปไหน
กลับไปโพด
ไทยไหม
เฮ้ย
ไทยไหม
สุดยอด
อยู่หามันมืดโพด นี่ของฝาก ยาสูบ มาแทบสูบมือละมือละโตเด้อ
ขอบคุณยาสูบนะครับ
กับน้องบาทคือเก่าพาน้องบาทมาเฝ้าผู้สาว
ขอบคุณสำหรับหอย
ฮะ
ตัวใหญ่เลยเจ๋งเลย
หอย บ้านเอิดหอยหยังหอยเดือแม่นบ่
หอยเดือหอยขม
บ้านน้ำหอยเดือเนาะสุสุดเดี๋ยวหอยมาฝากโลนึงเนาะ
อืม
ฝนกะลิ่น พากันมากินหน้าบ้านพี่น้องมื้อนี้ สิรอดบ่พุ่นอากาศ เอาไหม
สวัสดีค่ะ มากินเนื้อย่างนำกันค่ะ
อย่างเลยบ่
ครับ
หากินหอยพร้อมเด้อนี่
ถ้ากินหอยพร้อม
เคยกินเทื่อหนึ่งรอบนั้นแซ่บแซ่บ
กับน้องรถสุคนกับน้องเอิญคือเก่านะพี่น้อง สองสาว
อย่าง
อุ๊ยฝนริน <laughs> กินหมูกระทะกลางสายฝน
สองสาว ศรีสะเกษ ผลคือครับผลคือนำเฮาเถอะวะ
เขาเจ้าพาย่างอยู่บ่ล่ะ
ย่างก็ได้หรือลวกก็ได้แล้วแต่
ครั้งแรกด้วยกันเลย
ย่างแน่นอนครั้งแรก
ว่าสิลวก ว่าสิลวกสิหมูกระทะก็ย่านมันขมน้ำหมูกระทะ มื้อย่างมื้อคนดังเฮาเลยนี่ พด
คนอยากคนอยากมันคนหนัก
คนดังว่ะ หลังจากบ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อพี่น้องเนาะก็จะฟ้าวลืมอันบ้านนอกนะอันบ้านนอกยังเฮ็ดช่องอยู่เนาะ บ่ได้หายไปไส แค่ยังบิวอารมณ์เจ้าของอยู่พี่น้องเนาะ งานในหน้าที่ก็หลายเนาะพี่น้องก็ รับงานจ็อบเล็กๆน้อยๆอีกหลายอย่างเพิ่มเติมเนาะแนวใดได้เงินก็เอาซุแนวนั่นล่ะ บ่ได้ขยันเด้พี่น้องเด้หนีหลาย <laughs> บ่ได้ขยันเนาะว่าหนีหลายนั่นเอง เสียงก็สิแหบๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ไปแหกปากกับทีมงานบ่าวสุกจักหน่อยเนาะใส่เสียงดังจักหน่อยเพราะว่าเพลงมันดังก็เลยฮ้องตามเพลงแล้วพวกมันดังมาว่าไงเออ บาดคือบ่ยกบาดยกแน่นั่นยกแน่นั่นเบี้ยไอ้สุกกันนี่เบี้ยไอ้สุกก็มาฝาก
เบิดเลยเหรอ
เบิดเลย
เริ่มเย็นแล้วเด้อ
เดี๋ยวลูกเพื่อนเดี๋ยวพอ
<laughs>
ฝนมาเริ่มแห้งแล้วมันสิมันสิได้ย้ายวงบัดนี้ย้ายวงซะแถบโอ้ตายละฝนฉุกเฉินแฮงพี่น้องบัดนี้อันนี้ก็โมทะเพิ่นขออนุญาต
ลำบาก
ตกอยู่หั่น
ฮะ
ตกคือกันเด้อ
ลิ้นอยู่เนี่ยนั่นมาแล้วล่ะมาแล้วล่ะ
เริ่มดิ้นแห้งแล้วเด้อ
เอาถ่ายแป๊บนึงแป๊บนึงคือก่อนเออคือก่อนนะ
พี่น้องเอ้ยว่าสิแซ่บๆจักหน่อยจั่งใดฝนห่ำโอ้ยฝนริน
เอาไปใส่
วงแตกไม้กวาดมันเปียกไม้กวาดมันเปียกเด้อมันถืกฝนวงแตกโบลิ่งเอ้ย
วงแตกวงแตก
<laughs> ขออนุญาตย้ายวงค่ะพี่น้อง
ใหญ่วง
นี่นี่
เดี๋ยวค่อยไปเอา
ใหญ่วงพี่น้องวงหนึ่งแตกอยู่หน้าบ้านมีหลังคาเนาะอีกวงหนึ่งเขาหลังบ้านเช้าเช้าหมูกระทะฝนตกค่ำแต่ก็บ่แห้งแต่ว่าถ้านั่งสองนาทีก็สิเปียกอยู่หัว เปียกอีนี่แล้วสองนาทีมันต่อเถอะไปคือสิไข่เนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ต้องขอบคุณน้องซุกเนาะของฝากมาตอนทีมงานมาฝากทีมงานฝากมีของฝากนะส่งพร้อมมีของฝากแทบพร้อมเนาะก็เบียร์เบียร์กับมากินน้ำกัน
เบียร์
ยำหอยทากเลย
บ่ได้หลังจากแยกย้ายกันก็บ่ได้ไปเล่นกับน้องเนาะเพราะว่าเราก็ผมก็ออกมาประมาณเก้าโมงเช้าเนาะหลังจากพากันไปมาก็ไปเล่นอยู่โรงแรมหม้องพักบ่าวสุกกันแหละกับพวกอาก้อยกับบิ๊กใหญ่กับบ่าวดีมเนาะบ่าวตุ้ยเนาะพากันนั่งเล่นจนฮอดสองโมงเช้าเนาะนั่งเล่นอยู่โรงแรมเนาะหลังจากไปเที่ยวผ่อนคลายไปรีแลกซ์ไปแหกปากว่าง่ายพี่น้องเนาะ
น้ำตัวคือเลย
ขอบคุณบ่าวสุกได้ของมาตอนนี่แหละหอยเดือเนาะนั่นเองกำลังอยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอันเด็กอย่างอันนี้หน่อยมาผมลืมข้าวตัวนี้ผมผมเห็นอยู่
แล้วไปถ่ายสิ โอ้ย
ตัวนั้นมันใหญ่โพด
ยกมือเลยยกเลยบ่โอ้ย
หอมขนาด
บ่าวซิมาได้ใส่มา
เฮ็ดธุระครับ
เฮ็ดธุระเฮ็ดธุระอีกแล้วอย่างหอมๆพี่น้องกับแจ่วสมๆเนาะกินแบบบ้านๆจังหน่อยพี่น้องเนาะฝนตกลิ้นเนาะ
เฮ็ดธุระเฮ็ดภารกิจ
หน้าบ้านบ่มีเถิบมันก็เลย อืม
เอ้ยชื่นใจขนาด
ว้า กินยามใดก็แซ่บคือเก่าเนาะเบียร์ลาวเนาะ
เอาไปเสีย
เบียร์ลาวมันแซ่บปานนี้ท่าน
ก็ต้องไปหาเหตุการณ์บ้านตัว
ผู้สาวลาวสิแซ่บปานใดวะ
อืม
เมียว่าเบิ่งคลิปอีกซะเนาะ
ห่วยมวยยางมากหรอบ่
เขาสิเบิ่งย้อนหลังอยู่ดอกในคลิปเขาสิตั้งใจฟังอยู่ดอก
หมวกกันน็อกหรอบ่
กินหอดไปหอดข้างในหอดล้างบานเลย
มันหอมบ่
กินหอย ว่ามันยังใหม่พี่เดียวโอ้ยมันเข้ากันกัน
ว่าจะเอาบีเอาเบียร์ไปสาวๆสิ
หรือเอา เอาเอาข่างหัว
เอาย่างเลย
นะทำเลย
มีอีกวงหนึ่งหลังบาทพี่น้อง ยังบ่ได้ หลังบาทก็อยู่หกแน่ตามภาษา นี่เด้อพี่น้องเนาะ
เห็นอยู่บ่ละเบียร์
ฮะเดี๋ยวก็แก่ติดเลย
ง่ายมองแล้วพี่น้อง
ฝนตก
ผลไร
ฝนไหล
ขอบคุณสำหรับเบียร์นะคะวันนี้
เบียร์
โชว์แฮะ
เบียร์หนึ่งซุป อ่าสาวๆที่เมือง
เฮ้ยสิขับรถกลับบ่
เอาที่กลับอยู่นี่
บ่นอน น้อง มาเด้อค่ะ
กินหมูกระทะน้ำกันพี่น้องเนาะกระสิย่างหอย มีสองวงพักกันดังแต่แยกวงมัน
วงย่างหอยกับวงเนื้อย่าง
วงย่างหอย
นี่เขาลองเอามาต้มบ่สีเห็นบ่
ไปไม่ไกลๆแล้วมันนี่
หึ
เฮ้ยเบิ่งยังไม่ไกลๆ
อย่างนี้วะ มาเด้อตากล่องกะหิวเนี่ยย่างแล้วนะ
ตากล้องเนื้อย่างยังบอก
<laughs> ไม่ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอิ้นตากล้องน้องบาทแต่เองเนาะถือกล่องผ้าทำท่าให้น้องบาทมาจับกล่องไหนเพราะเดี๋ยวว่าเบิ่งผู้สาว ผู้สาว สาวโสดทั้งสองเนาะ
พี่น้องหิวเขา
หิวเขาหิวเนี่ย
ย่างเดียวตอน
ไม่เป็นไรไปหนาบ้าน
ไปหาบ้าน ทางนี้ขออนุญาตย่างเนื้อก่อน
เป็นบรรยากาศเล็กๆหน่อยๆนะพี่น้องเนาะมาให้ซื้อให้ ทั้งบาทกับสิหกแน่จังเลยเด้อพี่น้อง แล้วกระท่อม <laughs> กระท่อมบ่ทันเอาลงหลุมอยู่ เพี้ยนให้มันงามๆเนาะ พออยู่ไทยปลูกได้ถือกฎหมาย นี่เราเบิ่งเฮาอยู่ หน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ของฝากของตอนบ่าวสุก โอ้หอมห่วยๆแล้วส่งกินล่าสุดโดนหรอบ่นี่
มันเป็นว่าเดี๋ยว
เขาได้กินแล้วเขาก็เริ่มนับหนึ่งไหมว่าได้กินแล้ว <laughs> เออบ่ได้อยากไปฝากแกลี่นะมัน เพื่อละสี่หาหน่วยพอได้สิบแล้วแต่ <laughs> มันหน่อยแบ่งกันกินนะพี่น้องเนาะมันอย่างไรอันมันนอกมีเล็กมีหน่อยก็แบ่งกันกินพี่น้องเนาะ
เฮ้ย
ย่าม
ไป
แหม โบลิ่ง เอาขึ้นเทิงมาครับ ขึ้นเทิงเนาะ เอาขึ้นเทิง สู้หรือว่าซิมไหมซิมโซ่เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหามาจีฟัน
ว่าเอามาจิ้มฟัน
ที่ใส่อ่าน ล้างบาด
มาพี่น้องวันนี้ โทรเอิ้นทีมงานทีมงานว่าท่านมาอยู่ ไอ้บาแทบทายไปทายว่าซิเบิ่งนั่นรีวิวเบิ่ง
เอา
หอยหอยลาว
เอามามาแทบบ้างนะครับ
มามามา
รสชาติเป็นไงครับผม
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อนฉันมาเด้อ
จับจับ
คือหอยไทยอยู่บ่
จับบ่อยเลย
อืม
มัน
หอยลาวกับหอยไทยอันไหนแซ่บ
ฟังจากปากคนชิมครับ
ตอบแบบ เป็นหอยบัวว่าตอบแบบเป็นคน
คืออยู่
เอ
<laughs> อา
อ่
อ่าจัดจัดบ่าวอันเอา
กิมิเนโตะมันนี่
<laughs> เนาะ
เฮ้ย
เออถ้าอยากมันหอมไหม
แม่มันหอม
กินล่าสุดนั่น อยู่
มันหอมน้ำอย่างอย่างหอม
อยู่บาทที่ต่อป่ะที่ซุกเอามาเนาะรอบมาหัน เอาไปเอาไปลวกมันก็แซ่บอีกแบบหนึ่งเนาะตัวนี้เอามาย่างมันหอมไหมพี่น้อง เขาอยากยืนยืนถึงหัวผู้ใหญ่เลยพี่น้องเนาะ มันยังหอม เอามาสิมันมา
จักจักจักแซ่บบ่แซ่บเบิ่งจากการไอ้คนชิมแล้วบ่ยอมวางไม้อยู่ครับพุ่นน่ะ
เอาให้ส่งซิมันเออเอามา
ไหนแล้ววะไหนแล้ววะ ส่งแล้ว
ส่งรีวิวของมันคือหอยไทยบ่
เออ การันตีจากผู้ใหญ่ครับที่
เออทำไมลวกมันก็สีแบบหนึ่งเนาะถ้าย่างมันหอมเนาะ
อย่างมันหอม
ย่างมันสีหอมพี่น้อง เมื่อกล่องก็เริ่มยากเลย
อืมน้ำลายน้ำลายไหลแล้ว
เบาซิด
อ้าว ครบครบทุกคน
เอออย่างไรก็น่ะเอาคืนมันกันเลย ค่ายออกแม่ปากกามันหลายอยู่
ของเสียบเลยนี่น้ำมะขามเสียบก็บ่
บอกไปแล้วทำชิม
นี่จะไปปล่อยผู้สาวหลังบ้านเนาะ
อื
เดี๋ยวสีเงียแล้ว
ม
เอาไปปล่อยผู้สาวในบ้านไป
กัน
แก้วแก้วผมบอกว่า
มา
ครับ
ให้คอนเทนต์แล้วไปปล่อยผู้สาวไปเออ
ห่อนครับ
ผู้บ่าวกับคืนเนาะ
เอาห่อนเนี่ย
อย่าอย่าได้ผู้สาวเบิ่งในเฟซเรียบร้อยเลย
ตัวออกนะครับคุณผู้ชม
เนี่ยใช่ว่าสูตร
ตัวออกครับทุกแล้วทุกแล้ว
ตัวครับตัว
เอาไปเห็นตั้งบาทสิมใช่ไหมคนละหน่อยก่อนเป็นภาษีบ่ ไม่เป็นก่อน
คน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 จิ้มกับฮ้อนเด้ครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนะเขาจะเอา เออเอาไปก่อน เอาลงไหมเอาไปเวิร์นหน่อย
บ่มันไม่มันไม่เจียวคนเดียว
เกี่ยวเลย เกี่ยวเลย
เดี๋ยวเอาไปสาวๆชิมก่อนเนาะ
พอดีไปหอดเย็นพอดี
งานก่อนเพื่ออะไรมั้งก่อนฝนสิตกแห้งเนาะเขาต้องเผาไทย
กำลังมาครับกำลังมาพายุกำลังเข้าแรง
เอาหอยมาเสิร์ฟ
อืมเอ้า มือกลองจำ
เอาหอยเอาหอยมาให้สาวชิมเนาะตอนนี้ฝนตกมันก็จะเสียงดังแน่เลยพี่น้องเนาะตอนนี้หรือเปล่าปิดคลิปล่ะฝนสิตกมันคือมัน เดี๋ยวปอดเมียก่อน
เอ้
เนาะ มาไทยไก่
อืม แซ่บบ่เคยกินแบบอย่าง
ขอ ขอแห้งกับฝนตก
แซ่บอยู่ค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณน้องซุปเด้อมาฝากโบเลย
ต้องฝากสาวนำเนาะ ได้เป็นสาวชิมก่อน เฮ้ยคือหมดเลย
โบเลยเอ้ยเขาทำอะไร
ไอ้เจ้าสาวชิมก่อนเจ้าสาวว่าบ่บ่เคยกิน อ่ะน้องรถ
กินให้มันแห้งไป
เอาไปทายพี่สาวนะสาวชิม
เดี๋ยวเรียกเราก็ได้
เช้าเสียอายอ่ะ ตอนเดิมปกติก็ทาคดีก่อน
มันเป็นยังไง
นี่นี่
อ่ะอร่อยป่ะ เดี๋ยวให้เอิร์ธชิมกันเนาะ เอาเธอไปครับเด้อ มันหอน
หอยเดือหรือว่าหอยภูเขาเนาะ
อ่ะให้น้องเอิร์ธ
อ่าชิมเบิ่งแซ่บบ่บ่เคยกินบ่ แซ่บอยู่ <laughs>
มันคือหอยหอยหวานทะเลหอย
เออแม่น
หอยทะเลเนาะหอยหวาน
โอ้ยฝนตกมาเด้อพี่น้องม่วนห่วยๆแม่น
บรรยากาศได้พอดีเนาะฝนตกฝนตก บรรยากาศกันที่ได้พอดีเลยพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องคลิปนี้ประมาณนี้เนาะหลังจากเขาห่างหายไปโน่นเติบเนาะ ได้มีคุณอยู่อารมณ์มา
<laughs>
น้องซุกมาด้วยทีมงานฟังเล่ามาก็เลยมีการตื่นโต๊ะจักหน่อยเนาะก็เลยแบบ
<laughs>
ก็เลยตื่นโต๊ะอยากถ่ายคลิปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า หลักๆก็ไม่ค่อยว่างเลยพี่น้องเนาะว่าอาเป็นนอกจะเป็นงานประจำคือว่าเนาะคือคือเห็นเนาะ
อืม
เลย
โอเค
ขาดขาดได้หายเนี่ยก็จะเฝ้าเรื่องกันด้วยพี่น้องเนาะ
ครับคลิปนี้ก็สำหรับขอบคุณของฝากเนาะค่ะเนาะไป
ฝากแคบไลน์เนาะ
บ๊ายบาย
แล้วไปปิดคลิปต่อหน้าบาทนะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ไป ไปไปหนอไปหา ไปไปหน้าบ้านอาจารย์ซิด
เอาไปนี้ประเด็น
หยอกมา
หาหลายเลย
หยอก
ตีเลยนะ
อยู่นี่บ่เออ บ่แทบจำหาโทรศัพท์ ไปไปเอาคลิปที่เข้าไปซ้ำนี่แหละคลิปไหนพอกันไหมเนาะ
พากันมาบ่บ่ไม่หอย
สวัสดีครับแซ่บครับมื้อนี้
ว่า ไปหาหน่ะส่งกัน ฝนก็ตกพี่น้องตอนนี้โอ้ พักกันยางออกเพื่อนอยู่ พักกันยางออกเพื่อนกับบ่าวแทบ เนาะคลิปนี้เอาไปซ้ำนี่แหละพี่น้องเนาะเรียบร้อยแล้วส่งกระซิมรีวิวให้อย่าง
แซ่บแซ่บแซ่บครับแซ่บ
<laughs> หอยยังหอยลาวเด้อ
แซ่บแซ่บขอบคุณเด้อสำหรับผู้วางฝากบ่าวสุก
<laughs> หรือจะเป็นทั้งเบียร์ทั้งยาสูบทั้ง
เบียร์ทั้งยาสูบ
ทั้งหอยกิน
เมื่อไรขึ้นมาโทรมาหาเด้อสิหาปลาไหลมาต้มสู้กิน
เอ้ยคักเลยเนาะ
ต้มไปครับ
ต้มเป็ดเนาะ
ต้มเป็ดปลาไหล
ต้มเป็นต้มเป็นตัวนะต้มทั้งตัว เอาไปน้องคลิปนี้เอาไปซ้ำเนี่ยขอบคุณมากๆสำหรับของฝากเด้อน้องสูบเนาะ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ฝนตกพี่น้องบรรยากาศ
บรรยากาศดีเกิน
บรรยากาศดีเกิน
นั่งจิบเบียร์นั่งจิบเบียร์ นั่งจิบเบียร์ครับผม
ลมพัดมาได้หนึ่งบาท
ในบรรยากาศ
สินบ่หวาน